สวัสดีครับเคสต่อไปนะครับเป็นการบันทึก นะครับบ้านหรือสิ่งปลูกสร้างหลายหลังในแปลงเดียวกันนะครับซึ่ง เจ้าของแปลงนะครับก็มีบ้านอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็คือนายทดลองนะครับนำคุณทดสอบบ้านเลขที่1หมู่1ตำบลเมืองเก่าพัฒนาอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีที่ดินตนเองนะครับเป็นที่ดินเป็นโฉนดนะครับ1แปลง นะครับก็ แปลงนี้รหัส 04A080 นะครับ โฉนดนะครับเลขที่เอกสารสิทธิ์ก็คือ 1155 นะครับ หน้าสำรวจ 139 เลขที่ที่ดิน 53 นะครับ เนื้อที่ 2 งานนะครับ17 ตารางวา ราคาประเมินอยู่ที่ 200 บาทนะต่อตารางวา แต่ในที่ดินแปลงนี้ประกอบด้วยบ้าน 3 หลังนะครับมีบ้านอยู่ด้วยกัน 3 หลัง นะหลังที่ 1 เป็นของหลังตนเองนะครับก็เป็นบ้านหลังหลักของตนเองนะครับเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้ นะครับลักษณะของบ้านเป็นบ้านหลังหลักนะครับเพราะมีชื่อในทะเบียนบ้านนะครับ ขนาดของตัวบ้านนะครับคือ 9x12 สร้างมาแล้ว 30 ปี นะครับแต่ว่า พื้นที่นะครับก็มี พื้นที่ส่วนข้างบ้านนะครับก็ให้ลูกสาว นะครับ ชื่อ สมมุติขึ้นมาว่าอบรมนะครับนำคุณทดสอบนะครับ เป็นบ้านเลขที่2นะครับเป็นบ้านตึกชั้นเดียวขนาด 9x12 สร้างมาแล้ว 5 ปี เป็นบ้านหลังหลักเหมือนกันนะครับเพราะมีชื่อในทะเบียนบ้าน ส่วนหลังที่3นะครับเป็นบ้านของนายสมมุตินำคุณทดลองนะครับเป็นบ้านของลูกชาย บ้านเลขที่13นะเป็นบ้านตึกชั้นเดียวนะครับขนาด 9x9 สร้างมาแล้ว 3 ปี เป็นบ้านหลังหลักเหมือนกันนะครับมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ทีนี้เราจะมาบันทึกใน ltax ออนไลน์กันนะครับ ลักษณะของนะตัวบ้านเป็นแบบนี้นะครับการบันทึก ก็คือมีบ้านอยู่3หลังนะในตามภาพที่ท่านเห็นภาพนะครับจะมีบ้านด้วยกันอยู่3หลัง ซึ่งถ้าท่านไหนที่มาลงกับเรานะครับท่านก็จะได้มีแผนที่แบบนี้ นะมีภาพดาวเทียมแล้วก็มี การสามารถ ลงไปดูหน้าบ้านได้นะครับท่านสามารถตรวจสอบนะครับจะมีสามารถตรวจสอบภาพดาวเทียมแบบนี้ได้นะครับแล้วก็มีการ ลงไปดูลักษณะของตัวบ้านได้นะครับก็คือ อาจจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือสามารถใช้ Street View ลงไปดูได้นะครับก็คือ ท่านที่มาลงนะครับก็จะมีแผนที่แบบนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเรามาเริ่มการบันทึกก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับเราไปที่ทะเบียนทรัพย์สิน ข้อมูลทรัพย์สินก่อน นะครับ ค้นหาชื่อก่อนนะครับเจ้าของชื่อเจ้าของที่ดินก่อน คนแรกก่อนนะครับเจ้าของที่ดินทดลองก่อน ค้นหานะครับ ทดลองมีแล้วเราไม่ต้องเพิ่มนะครับไม่ต้องเพิ่ม ทีนี้เราค้นหาคนที่2ต่อไปนะครับคนที่2ก็คือ ชื่อที่2นะครับก็คือคนชื่อว่า นามกุลอบรมนะครับนางสาวอบรมนะครับ เราก็จะค้นหาชื่อคนนี้ด้วยนะครับเพื่อให้ บันทึกชื่อคนนี้ต่อไป อบรมนะครับ ค้นหา อบรมถ้าไม่มีนะครับก็คือเราก็เพิ่มได้เลยนะครับอบรม ก็คือ คนธรรมดานะครับ นางนสนะครับอบรม นามกุลทดสอบนะครับ ทดสอบ บ้านเลขที่2 หมู่ 1เหมือนกันนะครับ ซึ่งมีที่อยู่ที่เดียวกันนะในตำบลเดียวกัน ก็ บ้านเลขที่2 หมู่ 1นะครับก็เลือกที่อยู่ตามบัตรประชาชนกดบันทึกไป แล้วนะครับคนที่2มีชื่อในระบบเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับมีชื่อในระบบเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับเราจะเพิ่มบุคคลที่3นะก็คือเป็นชื่อของบุคคลที่3นะครับ ก็คือนายสมมตินามกุลทดสอบนี่คือบุคคลที่3นะครับ เราจะเพิ่มชื่อทั้ง3บุคคลเลยนะครับ เราก็ค้นหาเหมือนเดิมนะครับ นายสมมุตินะครับ ค้นหานะครับไม่มีเราก็เพิ่มชื่อบุคคลที่3เข้าไปนะครับ ก็บุคคลธรรมดานะครับนาย สมมุติ นามกุลทดสอบนะครับ อยู่บ้านที่13นะครับหมู่1เหมือนกันนะครับ ตำบลอำเภอจังหวัดเหมือนกันนะครับเพราะที่อยู่ที่เดียวกัน ในตำบลเดียวกันนะครับกดบันทึก ได้3คนเรียบร้อยแล้วนะครับตามรายชื่อที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับตอนนี้เราจะนะครับบันทึกทรัพย์สินที่เป็นของบิดาก่อนนะครับก็คือนายทดลองนะครับที่เราจะ บันทึกก่อน เราค้นหาแล้วนะครับนายทดลองมีทรัพย์สินอยู่ที่ดินอยู่2แปลงนะครับมีที่ดิน2แปลงแบบนี้ ทีนี้เราจะเลือกด้านหลังนะครับเลือกด้านหลังคือการแก้ไข นะครับเลือกด้านหลัง นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเช็คก่อน ที่ดินของนะครับนายทดลองนี้มีที่ดิน แล้วรหัสแปลงถูกต้องตามที่ เรามีข้อมูลนะครับแสดงว่าเราอาจจะบันทึกมาก่อนหน้านี้นะแล้วก็มีโฉนดนะครับบ้านเลขที่เลขที่เอกสารสิทธิ์ถูกต้องนะครับ เนื้อที่ถูกต้องดังนั้นเราคลิกแก้ไขที่แปลงได้เลยนะครับถ้า มีทรัพย์สินอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีทรัพย์สิน หรือทรัพย์สินแปลงนี้ไม่มีนะครับเราก็เพิ่มใหม่ แบบนี้นะครับแต่ถ้ามีอยู่แล้วเราก็เลือกที่แก้ไขด้านหลังได้เลย แก้ไขด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือกรณีที่มีทรัพย์สินอยู่แล้วนะครับเราก็เลือกแก้ไข ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าเขาใส่การใช้ประโยชน์ใส่อะไรถูกต้องหรือไม่ อย่างราคานะเราก็อาจจะปรับแก้ราคานะครับเนื้อที่ถูกต้องแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็คือเริ่มต้นจากคำว่า รหัสแปลงถูกต้องหรือยังนะครับเพศเอกสารสิทธิ์ นะครับเลขที่เอกสารสิทธิ์ระวางนะครับ หน้าสำรวจเลขที่ที่ดิน เสร็จแล้วจำนวนไร่งานวา และก็ราคาประเมินถ้าครบแล้วเราจะเพิ่มการใช้ประโยชน์นะครับ เพิ่มการใช้ประโยชน์นะครับเราจะเลือกเลยนะครับว่า บ้านหลังหลัก อาศัยหลังหลักและหลังอื่นอยู่บนที่ดินแปลงเดียวกันเห็นไหมครับเราจะเลือกเมนูนี้ เลือกเลยนะครับ เนื้อที่ก็คือ2งาน7ตารางวา เลือกใช้เองครับกดบันทึกไป โอเคครับ ซึ่งนะครับเมื่อเราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดบันทึกที่ เพิ่ม สิ่งปลูกสร้าง เพิ่มสิ่งปลูกสร้าง เราเลือกนะครับเพิ่มสิ่งปลูกสร้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับว่า สิ่งปลูกสร้างจะต้องตั้งอยู่บนดินเสมอไปนะเราเลือกเลยนะครับ เลือกก่อนนะครับก็ ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วดูรหัสแปลงนะครับหรือไม่ก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการค้นหาเจ้าของแปลงหรือรหัสแปลงก็ได้ นะครับแล้วกดค้นหานะครับ ท่านมาตรวจสอบดูว่าท่านจะให้ สิ่งปลูกสร้างหลังนี้อยู่ในแปลงไหนท่านต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับ อย่างแปลงนี้ดูที่รหัสแปลง หรือไม่ก็เลขที่เอกสารสิทธิ์นะครับมี2อย่างที่เราจะดูด้วย แล้วก็เนื้อที่ข้างหลังด้วยนะครับเราก็เลือกแปลงให้ถูกต้องนะครับ เมื่อเราเลือกแปลงถูกต้องแล้วนะครับทีนี้เราก็จะเพิ่มนะครับการ ประเภทสิ่งปลูกสร้างให้ถูกประเภทสิ่งปลูกสร้างนะครับว่าบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้2ชั้นก็106นะครับ แล้วก็ลักษณะเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้ จำนวน2ชั้น ขนาดนะครับ9 คูณ 12สร้างมาแล้ว30ปี แล้วก็ ทีนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ใช้โปรแกรมของเรา บางครั้งเราอาจจะไม่สามารถที่จะไปบันทึกรูปได้นะฮะท่านสามารถใช้ตัว Street View ที่อยู่ในโปรแกรมเรานะครับแล้วทำการ Print Screen ได้เลย แล้วก็ ลองวางใน Paint ดูนะครับ ท่านก็สามารถที่จะนะครับตัด กรอบภาพได้นะครับว่าบ้านหลังไหนนะครับ เราก็สามารถครอบตัดได้นะครับว่าเราต้องการบ้านหลังไหนที่เป็น ตัวนี้นะครับก็ครอบตัดได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ บันทึกเป็นได้เลยนะครับ Save As ไปเป็นรูปภาพ ได้เลยนะครับก็อันนี้บ้านเลขที่1นะครับ หมู่1เซฟไปได้เลยนะครับ ก็คือหลังแรกเห็นไหมครับเราสามารถที่จะเซฟไปได้เลย ส่วนหลังที่2หลังที่3เราก็ทำเช่นเดียวกันนะอันนี้คือคนที่ใช้โปรแกรมของเรานะครับก็จะมี ตัวช่วยไปทำงานในการช่วยงานได้นะครับ ก็คือสามารถเซฟ จากตัวนี้ได้เลยแล้วก็สามารถเพิ่มรูปได้เลยนะครับ ก็เพิ่มรูปหลังแรกก่อน แบบนี้ไป แล้วก็กดบันทึก ต่อมานะครับเราจะเพิ่มหลังที่2เลยนะครับเพิ่มหลังที่2เพิ่มหลังที่2เลยนะครับ เราก็เลือกดินเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องเสียเวลาไป ค้นหาอีกรอบหนึ่งเราเพิ่มหลังที่2ได้เลย เราก็เลือกนะครับ อันนี้เป็นบ้านของลูกนะครับบ้านของลูกก่อนนะครับ บ้านของลูกแต่เราจะเพิ่มในนามชื่อของนายทดลองก่อน เป็นบ้านตึกชั้นเดียวนะครับ103ลักษณะเป็นตึก จำนวน1ชั้น ขนาดนะครับ9 คูณ 12สร้างมาแล้ว5ปีนะครับ แล้วก็ บันทึกไปนะครับ ได้หลังที่2แล้วนะครับเราเพิ่มหลังที่3นะครับเพิ่มหลังที่3เราก็เพิ่มดินอีกเหมือนเดิมนะครับ เราก็เลือกดินให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วก็ เลือกประเภทสิ่งปลูกสร้างนะครับบ้านตึกชั้นเดียวเหมือนกันหลังที่3นะครับ ลักษณะเป็นตึกจำนวน1ชั้น ขนาดกว้างนะครับ9 คูณ 9นะครับสร้างมาแล้ว3ปี โอเคนะครับเราก็กดบันทึกไป ตอนนี้เราได้บ้าน3หลังแล้วนะครับสังเกตนะครับเรามีบ้าน3หลัง เรียบร้อยแล้วนะครับในที่ดินแปลงเดียวกัน แต่บ้านทั้ง3หลังนี้นะครับไม่ใช่ เจ้าของบ้านตัวจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังใส่ชื่อเจ้าของบ้านทั้งสองหลังนี้เป็น ชื่อพ่ออยู่นะครับทีนี้เราต้องโอน ย้ายบ้านทั้ง3หลังนี้ไปให้สู่ลูกนะครับโดยเราคลิกแก้ไขข้างหลัง ของบ้านหลังแรกก่อนนะคลิกแก้ไขของบ้านหลังแรกก่อนตรงนี้นะครับหลังแรกครับเราคลิกแก้ไข เสร็จแล้วเพิ่มเจ้าของทรัพย์สินนะครับเพิ่มเจ้าของทรัพย์สิน ตรงนี้นะครับอันนี้คือการ เปลี่ยนแปลงเจ้าของบ้านนะครับ หลังแรกนี้นะครับเป็นชื่อของลูกสาว นะครับก็คือชื่อ ตามในโจทย์ อบรมของเรานะฮะในโจทย์อบรมของเราก็ชื่อลูกสาวก็คืออบรมนามสกุลทดสอบนะครับเป็นชื่อที่สมมุติขึ้นมา เราก็ค้นหาชื่อคนนี้ อบรมนะครับ ค้นนะครับนามสกุลทดสอบเห็นไหมครับเจอแล้วเราก็เลือกเอานะครับตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าชื่อนั้นปรากฏว่าเจ้าของบ้านนั้นมี2ชื่อแล้ว แต่ว่าเจ้าของบ้านตัวจริงนั้นคือนสอบรมนามสกุลทดสอบนะครับดังนั้น คนที่เป็นชื่อพ่อ เราก็กดลบออกได้เลยนะครับกดลบออกได้เลยกดลบเลยนะครับ ยืนยันแล้วกดบันทึกครับผม บันทึกไป แล้วนะครับอันนี้คือบันทึกไปแล้วนะครับสังเกตนะครับตอนนี้นะครับทรัพย์สินของ นายทดลองนั้นเหลือแค่2หลังแล้วนะครับเพราะว่าหายไปแล้วหลังแรกหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ดังนั้นเราจะแก้ไขอีกรอบหนึ่งคือหลังที่3นะครับหลังนี้ เราจะโอนให้เป็นของลูกชายเขา ซึ่งลูกชายเขาชื่อนายสมมุติ นามสกุลทดสอบที่เราได้ทำการเพิ่มชื่อไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับหลังนั้นเราก็จะแก้ไขได้เลยตรงข้างหลังชื่อครับ บ้านหลัง นี้นะครับ เลือกแก้ไขนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราจะ เพิ่มเจ้าของกรรมสิทธิ์เข้ามาอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ของเจ้าของตัวจริงเขานะครับเจ้าของกรรมสิทธิ์ชื่อว่านะครับนายสมมุติ เราก็จะเพิ่มคนนี้เข้ามาในระบบ ของเจ้าของทรัพย์สินนะครับ สังเกตนะครับนายสมมุติก็จะปรากฏเข้ามาเพิ่มใน กรรมสิทธิ์ในตัวบ้าน ได้แล้ว ดังนั้นนะครับนายทดลองที่เป็นชื่อพ่อนี้ ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินตัวจริง เราก็ลบออกนะครับ เพื่อให้เหลือเจ้าของทรัพย์สินคนเดียวนะลบคน ที่เป็นพ่อออกไปก็ยืนยันนะครับแล้วก็บันทึก ไหมครับ ตอนนี้ท่านกลับมาย้อนมาดูนะครับว่านายทดลองนี้ นะครับที่เป็นพ่อนั้นเหลือทรัพย์สินอะไรมั่งนะฮะ ก็เห็นไหมครับก็อาจจะมีที่ดินของเขาถูกต้องแล้ว แล้วก็ตัวบ้านของเขานะครับมีแค่หลังเดียว ที่เหลือเป็นของลูกนะครับก็ถูกต้องแล้วนะครับ อันนี้คือการ บันทึกนะครับข้อมูลที่เป็น ลักษณะของนะครับสร้างในที่ดินแปลงเดียวกันนะครับ วันนี้ก็ขออธิบายไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ